สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับช่วงนี้พี่น้องอสมกำลังตั้งหน้าตั้งตาที่จะเข้าสู่แอป สมาร์ท อสมซึ่งกระทรวงสาธารณสุขและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ให้พี่น้องอสมทุกคนต้องใช้แอปอสมตรงนี้ในการรายงานเดือนหรือว่าการจัดทำรายงาน ต่างๆในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ มีหลายท่านนะครับที่เข้าไปแล้วนะครับก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้อีกนะครับลืมรหัสผ่านบ้างอะไรต่างๆบ้างนะครับพิมพ์ผิดบ้างนะครับแล้วทีนี้ในแอปพลิเคชันเขาก็จะจำเราไว้ก่อนแล้วนะครับจำเราไว้ก่อนแล้ว ถ้า เราเข้าไปใช้อีกนะครับพิมพ์รหัส เลขสิบสามหลักประจำตัวประชาชนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่รหัส ผ่านของที่ตัวเองตั้งไว้นะครับบางคนก็ตั้งไว้ก็จำไม่ได้นะครับก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้นะครับซึ่งก็มี การสอนแนะนำวิธีการใช้แอปนะครับเอาไปโหลดแอปที่สมาร์ทอสมแบบนี้นะครับหลังจากติดตั้งแล้วนะครับก็สมัครเข้าใช้งานในกรณีที่อสมใหม่นะครับแต่ถ้าอสมเก่าต้องเข้าใช้งานเลยนะครับก็ลงรหัสลงอะไรต่างๆนะครับ ลงชื่อนามสกุล เลือก รพสตนะครับลงรหัสเลขสิบสามหลักแล้วก็ใส่ รหัสผ่านที่ตั้งค่าไว้นะครับอาจจะตั้งเป็นวันเดือนปีเกิดหรือตั้งเป็นเลขอะไรที่ตัวเองจำได้นะครับแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวลืมนะครับ แต่ถ้าเกิดปัญหาก็บอกว่าแจ้งปัญหานะครับ ไปที่แอดมินนะครับ แค่นี้ นะครับแจ้งปัญหาลืมรหัสผ่านไปที่แอดมินเขาบอกไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมได้มาค้นคว้าเพิ่มเติมอีกนะครับกรณีถ้าเราสมัครไม่ได้ก็จะหน้ามืดแบบนี้นะครับ คนที่สมัครสำเร็จนะครับก็จะได้บัตรประจำตัวอสมออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็หลายๆท่านก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับอีกหลายท่านก็ยังมงุมงาหราอยู่นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไป ใช้งานได้หรือไปยืนยันตัวตนได้นะครับ ทีนี้ เรามาหาวิธีแก้ไขกันนะครับวิธีการแก้ไขรหัสผ่านนะครับโดยผ่านแอป เข้าไป แก้ไขในระบบของเขานะครับ เขาบอกว่า เข้าสู่ระบบโดยเลขรหัสประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านที่ตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่า กรณีลืมรหัสผ่านให้กดแจ้งปัญหาการใช้งานนะครับ โดยกดแชทและแจ้งปัญหาลืมรหัสผ่านไปกับแอดมินนะครับเขาพูดไว้แค่นี้นะครับ พี่น้องอสมเองก็ยังไม่เข้าใจคณะเจ้าหน้าที่เองดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจนะครับ เมื่อเข้าไปไม่ได้ ก็จะไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้เลยนะครับแต่คนที่เข้าไปได้นะครับ จำรหัสผ่านได้ก็ ถึงขั้นทำบัตรประจำตัวอาสาสมัครสาธารณสุขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ชื่นชมนะครับท่านที่เข้าไปได้เรียบร้อยแล้วแต่ท่านที่ ยังเข้าไม่ได้นะครับ ลืมรหัสผ่านอะไรต่างๆเข้ายังไงก็ยืนยันไม่ได้นะครับผมจะ พามาหาวิธีแก้ไขนะครับว่าเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับ วิธีการแก้ก็คือกดเข้าไปที่แก้ปัญหาการใช้งานนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มันจะโผล่ขึ้นมาเป็นเปิดไลน์นะครับเราก็คลิกเปิดไลน์ไปเลยนะครับคลิกเปิดไลน์ไปเลย ขึ้นหน้าไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ คลิกอนุญาตนะครับเปิดไลน์เสร็จแล้วก็ เพิ่มเพื่อนแล้วก็คลิกอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะมีข้อความโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับมาทักทายเราแบบนี้นะครับ มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราก็มาคลิกตรงที่ขอรหัสผ่านนะครับขอรหัสผ่าน ก็ไปคลิกที่ขอรหัสผ่านหรือแก้ไขรหัสใหม่นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปแล้วก็ เราก็เข้าไป พิมพ์เลขสิบสามหลัก เลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ พิมพ์รหัสผ่าน ใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือ กดยืนยันสองครั้งนะครับพิมพ์ตัวเลขตัวเดิมนะสองครั้งนะครับหลังจากนั้นก็ กดยืนยันแล้วก็กดตกลงหลังจากนั้นก็ออกจากหน้าจอมาเลยนะครับแล้วก็เข้า แอป สมาร์ท อสมใหม่ นะครับ เข้าสู่ระบบเลยนะครับไม่ต้องสมัครใช้งานนะครับก็ใช้รหัสที่เราสมัครสักครู่นี้นะครับ ลงไปในการเข้าไปใช้งานท่านก็จะสามารถที่จะใช้งานแอปพลิเคชันลงรายงานอสมหนึ่งหรือว่ารายงานลูกน้ำยุงลายอะไรต่างๆได้ตามปกติต่อไปนะครับลองดูนะครับ คงไม่ลำบากมากเกินที่พวกเราจะสามารถทำได้นะครับผมเชื่อว่าอสมทุกท่านเก่งอยู่แล้วนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับหากมีปัญหาประการใดก็กรุณาสื่อสารแลกเปลี่ยนกันมาทาง แชทไลน์หรือว่า YouTube ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ